เอาละครับกลับมาอีกครั้งในกับ Minecraft หนึ่งชั่วโมง ซึ่งวันนี้เราจะมาทำสิ่งนี้กัน ก็คือการหาเพชร และวันนี้เราจะไปนรกกันอย่างแรกเลย ก็คือการเตรียมของ ซึ่งทุกคลิปผมก็ลืมตลอด อืม โอเค ซึ่งในหีบที่เราขาดไปตอนนี้ก็คือทอร์ชเนื่องจากผมไม่อยากลงไปเสี่ยงผมเลยต้องการตัดไม้เพื่อเผาเป็น charcoal ซึ่งมันก็เพื่อความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเริ่มเลยดีกว่า ซึ่ง อี พี นี้ผมก็จะพูดน้อยหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ ดึกอยู่ แล้วก็ ผมเนี่ย กำลังดูลุงไนท์อยู่
ฟังผมให้ดีนะ
ซึ่งภายในคลิปนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงที่ผมพากย์เอา เพราะว่าเนื่องจาก ตอนนั้นน่ะดึกแล้วผมเลยไม่สามารถพูดดังได้ ซึ่งในตอนนี้เรามีภารกิจว่าเราจะขุดเพชร และเราก็จะต้องไปนรกกัน ซึ่งตอนนี้ สิ่งที่อยู่หน้าผมก็คือพวก pillager ซึ่งตอนนี้มันก็ ผมก็คิดว่ามันไม่ค่อยเป็นปัญหา ผมเลยจะเคลียร์มัน แล้วอย่างที่เห็นได้น้ำยาโอเมนมา ซึ่งผมก็คิดว่า อี พี นี้เราน่าจะไม่ได้ใช้ทำอะไรกับมัน แต่ อี พี หน้าอาจจะไม่รู้ อ่า อาจจะได้ลองดูอีกครั้ง ซึ่งตัดมาในหลุม ซึ่งผมลงมาผมก็เจอ monster เต็มไปเลย ผมเลยต้องการจะเคลียร์มันก่อนที่จะขุดแร่หรือหาเพชรตอนนี้ หลังจากเคลียร์ไปได้สักพักผมก็คิดว่า เอ้ย มันน่าจะปลอดภัยแล้ว ผมเลยมาขุดแร่กันต่อ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เตรียมตัวกัน เพราะเนื่องจากชุดผมเนี่ยยังไม่ใช่เหล็กเต็มตัว ผมเลยคิดว่าน่าจะขุดมาก่อน เพื่อจะได้ทำชุดเหล็ก ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่า เอ้ย ทำเตาเผาดีกว่า แล้วก็เผาเหล็กเพื่อทำชุดเลย จะได้ลงไปข้างล่างเนี่ยจะได้ปลอดภัยหน่อย ซึ่งตอนนี้ยังมีทองแดงอยู่สองส่วน ซึ่งตัดมาอยู่ที่ด้านบน ซึ่งผมคิดว่าการที่จะเผาแร่เนี่ยต้องมีถ่าน แต่เราได้มาดูในกล่องเนี่ย เรากลับไม่มีถ่านให้เหลือเลย ผมเลยต้องคิดว่า เอ้ย เราต้องหาถ่านแล้วล่ะ เพื่อจะต้องเผาเหล็ก แล้วก็เตรียมตัวที่จะไปตะลุยด้านล่าง เพราะว่าในโหมดเนี้ย hardcore มันมีสิทธิ์ตายได้สูง ผมเลยต้องระวังไว้ก่อน เพราะว่าผมก็ไม่ใช่ผู้เล่นที่เก่ง อะไรซะด้วย หลังจากหามาสักพักผมกลับไม่เจอ ผมเลยช่างมันขี้เกียจละ ผมเลยคิดว่าจะเอาไม้เนี่ยไปเผาให้กลายเป็น charcoal แล้วก็ลงไปสำรวจแทน โดยที่คิดว่าไม่ต้องมีถ่านก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะลำบากในอนาคต โอ้ โอ้ สกิด สกิด โอ้ สกิดใหม่ <laughs> ช่างเรื่องนั้นไปก่อน โอเค ต่อมาที่เราจะลงก็คือการลงไปสำรวจโดยการที่ อ่ะ เราได้ทอดมาแล้ว จากการเผาไม้ให้กลายเป็น charcoal ซึ่งในหลุมนี้ก็ลึกมาก เพราะว่ามันถึงกับเห็นชั้น deepslate ซึ่งตอนนี้พวกเราก็เจอถ่านกันแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราต้องขุดเพื่อในการ craft torch เพราะตอนนี้ทอดหมดอีกแล้ว ซึ่งสรุปก็เจอแค่สองก้อน เฮ้ เอา เฮ้ย มันมีอีกก้อนนี่หว่า โอเค ก็ไปตัดจะเลยเท่าไหร่ โอเค หลังจากที่เราลงมาคุณไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละ ก็ถึงเวลาที่เราต้องเตรียมตัวลงมาหาเพชร แล้วก็ obsidian ซึ่งผมก็หา แล้วก็เจอลาวาทันที ซึ่งในอนาคตจุดเนี้ยมันน่าจะทำประตู Nether ได้ เพราะว่าเราจะเอาถังน้ำเนี่ยมาใส่ให้เป็น obsidian แล้วเราขุด แล้วพวกเนี้ยมันประโยชน์มาก เพราะว่าผมสามารถทำประตูนรกแล้วก็ทำที่ enchant ได้เลย ซึ่งมาดูกันว่าในคลิปนี้เราจะได้อะไรมามั่ง ซึ่งก่อนอื่นผมก็ขึ้นมาสำรวจข้างบน เพราะว่าคิดว่าเราน่าต้องหาเหล็กเพิ่มก่อน เพื่อจะได้เป็นอุปกรณ์สำรอง เผื่อผมทำอะไรพังหรืออะไรอะไรสักอย่างหาย ซึ่งตอนนี้เราก็ขุดฐาน ช่วงนี้ผมหายหาไปนานนะ ทำอะไร นั่งเล่น แอล ครับไอ้ที่ นั่นแหละครับ มันก็คือช่วงที่ ผมกำลังไม่คิดไม่ออกว่าทำคอนเทนต์อะไรดี ผมเลยก็ไปนั่งเล่น เอาครับ ไฟฟ้าไปก่อน เพราะว่าช่วงนี้ผมก็มีปัญหาเรื่อง อ่า ที่บ้านด้วย เอ่อ มันเลยไม่ได้ทำให้ผมมีเวลาขนาดนั้น ซึ่งที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือผมกำลังใส่ texture pack เพื่อให้แร่เนี่ยมันสว่างขึ้น เพราะผมรู้สึกว่ามันมองยากซะเหลือเกิน เลยกำลังปรับอยู่ โอ้ ดูเรื่องเยอะๆเลย อันนี้ค่อยยังชั่วหน่อย หาแร่อย่างยากเลย ลาพิก มาจังไหนเนี่ย ซึ่งในจังหวะที่ผมกำลังใช้ texture pack นี้ในการมองแร่หรือจะเรียกว่าโกงก็เอง แล้วผมก็ได้ไปสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่มันสว่างๆจากด้านล่างนั้น เอ้ย อะไรอ่ะ เอ้ย โอ้โห ใช่ครับ สิ่งที่คุณเห็นตรงหน้าก็คือเพชรนั่นเอง ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าหลุมเนี้ยจะพาเรามาเจอทุกอย่างที่เราต้องการใน อี พี นี้ แต่ไม่ต้องห่วง เราก็ต้องเล่นให้ครบหนึ่งชั่วโมงอยู่ดี ซึ่งในคลิปนี้อาจจะสั้น เพราะว่าเรามีการตัดคลิปกันบ้าง เพื่อไม่ให้มันดูยืดยาวและน่าเบื่อเกินไป ซึ่งมันไม่ได้มีเพียงแค่เม็ดเดียวละสิ มันมีพอที่เราจะต้องทำ พี เอ็กซ์ เพชรพอดีเลย ตามที่เราต้องการไว้ มันไม่ได้มีแค่จุดนี้จุดเดียว มันมีหลายจุดเลย ซึ่งมันก็ทำให้ผมสามารถทำอุปกรณ์หลายอย่างได้เลย อาจจะยังไม่สามารถขับชุดได้ แต่ก็ ทำให้เราใช้ชีวิตง่ายมากในจังหวะนี้ อุ้ย มันเยอะแต่แปลกๆว่ะ ไม่ได้โกงนะ มันเยอะแปลกๆอะ ยิ่งพูดยิ่งโกงยังไงไม่รู้ว่ะ ซึ่งก่อนอื่น ผมก็ขึ้นมาเผาเหล็กเพื่อจะทำถังน้ำ แล้วก็เดี๋ยวจะทำ pickaxe เพชรเพื่อจะไปขุด obsidian กัน ซึ่งเราจะไปตำแหน่งที่มีลาวา แต่เนื่องจากที่ผมจำไม่ได้อะนะ ผมก็ไปเจออีกที่หนึ่ง ซึ่งตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะทำชุดเกราะเพชรดีไหม แต่สรุปผมก็ไม่ได้ทำ ผมเลือกที่จะทำขวาน แล้วก็เหลือไว้ที่จะทำโต๊ะ enchant แทน ซึ่งต่อมาผมก็ลงมาเอาเหล็กที่ผมเผาไว้ แล้วก็มา craft ส่วนที่ผมขาดก็คือหมวกกับรองเท้าที่ยังเป็น copper อยู่ แล้วก็เลือกที่จะทำถังใส่น้ำเพื่อจะตักลาวา ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้คิดทำไม ที่บ้านก็ยังมีถังน้ำอยู่นี่หว่า ช่างมันเถอะ โอเค เราก็ถึงเวลาที่เราต้องทำให้ลาวากลายเป็น obsidian และถึงเวลาที่เราต้องขุดแล้ว ขังไว้ก่อน โอ้ ดีแล้วที่ขังไว้ เดี๋ยว ใช่ครับ อย่างที่คุณเห็น มี mob spawn อยู่ตรงแถวนี้ ซึ่งในอนาคตเราน่าจะต้องทำมันเป็นที่ฟาร์มเวลแน่นอน ซึ่งตอนนี้เราก็ถึงเวลาเก็บของมันก่อน แล้วก็ ขุดเลยดีกว่า หลังจากนั้นผมก็คิดว่ามันพอแล้ว เลยเตรียมตัวที่จะขึ้นไปข้างบน หลังจากขึ้นมาข้างบน ผมก็คิดว่าถึงเวลาที่เราต้องจัดของแล้วล่ะ มันรกมากเลย แต่เอาไว้ก่อน เนื่องจากเรามี obsidian แล้วเราเลยคิดว่าเราน่าจะต้องไปทำประตูนรกก่อน แล้วค่อยมาจัดของกันตรงนี้ทีหลัง ซึ่งทุกอย่างก็ไว้ในกล่องนั่นแหละ แล้วอย่างแรกที่ผมทำเผื่อไว้ก่อนก็คือโล่ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีโล่ ก็โอเค หลังจากนี้ต่อมาแล้วก็เชื่อว่าเราต้องทำประตูนรก เราจะได้จบภารกิจใน อี พี นี้สักที ซึ่งอย่างแรกเราต้องมาเคลียร์ระนาบพื้นดินก่อน เพื่อที่เราจะได้ทำประตูนรกได้อย่างสวยๆ เนื่องจากเรามีเวลามากพอ ซึ่งเรามาเริ่มเคลียร์ระนาบกันเลยดีกว่า ก็ถึงเวลาที่เราต้องทำประตูนรกแล้วล่ะ ซึ่งเราจะทำแบบเต็ม เพราะว่าเนื่องจากเราขุด obsidian มาเยอะพอสมควร แล้วก็ยังเหลือพอที่จะไปทำโต๊ะ enchant ได้ อุ้ย พอดี ซึ่งก็ถึงเวลาที่เราต้องจุด แต่เรายังไม่เข้า เพราะว่าเราคิดว่าต้องตกแต่งก่อน ไม่งั้นมันจะไม่สวย ซึ่งผมก็ใช้ความสามารถอันน้อยนิดของผม ตกแต่งมันให้ดูสวยเท่าที่จะสวยได้ ซึ่งผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมก็ดีไซน์ไปมั่วๆ ให้มันดูแบบเข้าอะไรสักอย่างในหัวผม ซึ่ง มันก็ออกมาดูดีใช้ได้อยู่นะ ในหัวผมนะ อืม ซึ่งก็ช่างเรื่องนั้นไปก่อนเถอะ แล้วก็ ก็ถึงเวลาที่เราต้องเข้าประตูนรกแล้วล่ะ โอ้ย เอาค้างนะครับทุกคน เข้ามาแล้ว ซึ่งสิ่งที่ผมได้เจอในนี้ก็ช่างมหัศจรรย์เหลือเกิน หมดช่างจ้าเหลือเกิน อ้าว เฮ้ย What is it? อ้าว ฮัลโหล เอ้า มาถึงก็เจอนะครับ โห อี พี นี้ มีแบบเสด็จได้หลายอย่าง ไปเหยียบดิ ตึง Forest ผมไม่รู้ว่าผมเจนแบบมันยังไงทำไมผมจะเจออะไรง่ายจังเลย แบบเข้าไปปุ๊บเจอปราสาทเนเธอร์ และตอนนี้ผมก็คิดว่าอนาคตเนี่ยผมจะวางแผนว่าตรงเนี้ยนะจะทำเป็นสะพานเพื่อเชื่อมต่อกันจะได้เดินทางง่ายไม่ต้องอ้อมเขื่อนไปมา ซึ่งใช่ครับไอ้ตรงที่ที่ผมเดินผ่านไปเมื่อกี้ผมเรียกมันว่าเขื่อนเพราะมันไหลเหมือนเขื่อนมากเลย นั่นแหละ ซึ่งเราก็ช่างเลยนะมาก่อนมาถึงเวลาที่เราต้องทำแล้วล่ะ นอน แล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องตื่นมาจัดของก่อนอื่น เราต้องมาทำโต๊ะ enchant กันก่อน เพื่อที่เราจะได้ enchant ในอนาคต ซึ่งตอนนี้ผมน่าจะยังไม่สามารถ enchant ได้เพราะว่าเรามีหนังไม่พอ เพื่อจะ craft สมุดแล้วก็เวลก็ไม่น่าพอตอนนี้ด้วย ซึ่งตอนนี้ก็วางแผนไว้ก่อนว่าจะวางไว้จุดไหน ซึ่งวางไว้ตรงนี้แหละ เพราะว่ามันน่าจะคิดว่าพอดีเป๊ะเลย โอเค ถึงเวลาที่เราต้องทำในสิ่งที่เราต้องทำแล้วล่ะ นั่นก็คือการจัดของ หลังจากนั้นผมก็คิดว่าเราต้องถึงเวลาที่เราต้องทำฟาร์มแล้วล่ะ คอกฟาร์ม ผมก็เลยมาครับรั้วแล้วก็พับประตูรั้วแล้วก็ได้เวลาที่จะต้องออกไปวาง และนี่ก็จะเป็นที่ที่เราวางไว้ว่าเราจะทำมัน สิ่งแรกที่ผมจะนำมาก็คือแกะกับเจ้างัว ซึ่งก็คือไอ้แบ็ค โอเค แล้วก็ลากมันพวกมันเข้ามาในนี้ แล้วก็จะรวมไก่ไปด้วย ซึ่งตอนเนี้ยเดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะทำรวมไว้ก่อน ความรวมในข้อก่อนแล้วค่อยไปจับแยกวันทีหลังครับ เราจะออกยังไง ซึ่งตอนนี้แกะของเราไอ้แบ็คยังไม่มีคู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลาก คู่มาหาเพื่อให้มันได้มีความรักกันหน่อย หลังจากนั้นผมก็ได้เวลาที่ทำให้พวกมันได้รู้จักกัน ลึกซึ้งมากขึ้น โอเค ซึ่งก็ถึงเวลาที่เราต้องไปจบคลิปนี้กันแล้วล่ะ เพราะว่าดูจากที่ผมเห็นเนี่ย มันครบหนึ่งชั่วโมงพอดี โอ้ หมดเวลาซะแล้วก็สิสงสัยก็ต้องจากกันแล้วล่ะ ซึ่ง อี พี นี้เราก็ได้ทำหลายอย่างได้สุดสมบูรณ์แบบในตรงเวลาที่เขาต้องการ โอเค ภารกิจนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในอนาคตอาจจะมีแผนได้อีกแบบหนึ่งเรื่อยๆ อาจจะมีจุดที่เราได้วางภารกิจไว้ว่าเราจะทำอะไรตรงไง ซึ่งเราจะได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ ซึ่งในอนาคต มันคงจะมี เอาละครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อย ถ้าชอบ ก็ขอให้ชอบต่อไป ลาก่อน
Speaking.